อาจารย์ก็ทำงานกัน <laughs>
ปรากฏหมอล้ม
เอ้ย
ลุงกินข้าวหรือยังคะ
เชิญทำงานต่อไปลุงมานั่งเชียร์นะอืมอืมอืม โอ้ย เป็นไง
ปลูกไว้
แล้วใครได้ดำนานี้มั่ง
หนูค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนมาที่นี่เคยทำนาไหม
ไม่ค่ะ
เธอมาจากที่ไหน
มาจากกาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีไม่มีนาเลยที่นั่นน่ะ
มีแต่ว่าไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเธอมาจากไหน กระบี่ไม่ได้ทำนาเหมือนกันแล้วเธอมาจากไหนจ๊ะ
นครค่ะ
นครไม่ทำนาเหมือนกันบ้านเธอ แล้วหนูอะ
นครค่ะ
นครไม่ได้ทำนาเหมือนกัน
เห็นแต่เขาทำค่ะไม่เคย
โอเคมาที่นี่ได้ทำนาแล้ว เราจะยึดหลักแนวทางนี้ต่อไปคือเราจะทำนากันเองเราจะได้รู้ว่าข้าวแต่ละเม็ดกว่าจะได้มาอยู่ในจานเราเนี่ยมัน ทุกข์ยากลำบากขนาดไหน พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลเคยสอนลุงตอนเป็นรัฐมนตรีเกษตรนะ ว่า อาชีพเกษตรทั้งหมดชาวนา ทุกข์ยากกับเพื่อน เพราะฉะนั้นต้องคอยดูแลชาวนาให้ดีถ้าชาวนาเลิกทำนาแล้วประเทศเราก็ไม่มีความมั่นคงทางอาหารกันต่อไป เพราะงั้นเธอปลูกข้าวเองเธอจะรู้ว่าข้าวทุกเม็ดมีคุณค่าขนาดไหน มีเด็ก จำนวนไม่น้อยนะกินข้าวไม่หมดจานนะเราจะต้องกินหมดจานเพราะเรารู้ว่ากว่าจะมาเป็นข้าวแต่ละเม็ดอยู่ในจานเรามันยากลำบากมากว่าไงจ๊ะ
ค่ะไปดูเพื่อนดำนากันไหมคะ
โอเค ลงไปในนานี่เหรอโธ่เดินผ่านทางนั้นนะเอ้าเธอจูงหน่อย แอป อ่ะโอเค มันน้ำหนักเยอะ นี่ลุงต้องฝากลุงต้องฝากพวกเธอนิดหน่อยนะว่า เราจะต้องใช้คันนาของให้เป็นประโยชน์นะคุยกับอาจารย์ว่าเราจะปลูกอะไรบนคันนาเราไม่ใช่ที่ทุกตารางนิ้วของเราต้องเป็นประโยชน์ต้องเป็นผลผลิตให้ได้นะคิดนะ อ้าวนี่ข้าวเริ่ม เริ่มจะ ตั้งท้องเหรอ อุ้ย
อะไรบ้างคุณ
โอเค เป็นไงบ้าง
ตรงนี้ก็กำลังถอนหญ้าอยู่
ใช้ได้ไหม ชีวิตชาวนา ฮะ ดำนาใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืชถอนหญ้า โอ้โห รู้มาจากไหน
สุราษฎร์ค่ะ
บะ สุราษฎร์
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ อยู่ตรงไหนของกรุงเทพจ๊ะ
บางกะปิค่ะ
บางกะปิ ชีวิตเพิ่งมาลุยโคลนที่เนี่ยนะ ครั้งแรกเลยใช่ไหมคนกรุงเทพไม่ได้ลุยโคลน อย่างเก่งก็ลุยน้ำท่วม <laughs> แต่ว่าเธอมาอยู่ปีไหนแล้วตอนนี้
ปีหนึ่งค่ะ
เพิ่งมาเข้าปีหนึ่งปีนี้เหรอแล้วเธอตั้งใจจะเรียนวิชาอะไร เอาอะไรเรียนอะไร
อังกฤษค่ะ อังกฤษค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษอ๋อโอเค ว่าไงเธอ
สวัสดีค่ะ
อยู่กี่ปีแล้ว
อยู่สามปีแล้วค่ะ
ไปอีสานไปเธอมาจากไหนเนี่ยเสียงเป็นคนอีสาน
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชโอ้โอเคสวัสดีทุกคนนะ ทำงานกลางแดด รับวิตามินดี แต่ว่ารับมากก็จะดำเหมือนลุงนี่แหละ
ตรงฝั่งนู้นจะเป็นดำนา
อ่าฮะนี่เริ่มเหรอ อ้าว นี่กำลังดำนาเหรอ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครมาจากไหนกันบ้าง
อ่ามาอยู่เกาะมุยครับผม
เกาะสมุย
ตากค่ะ
ตากเหรอ ท่าสองยาง
ใช่ค่ะ ตากค่ะ
ฮะ
ตากค่ะ
ตากเหมือนกัน
ค่ะ
อำเภอเดียวกัน
ค่ะ
เนี่ย
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่อำเภออะไรลูก
อุ้มก๋อยค่ะ
อมก๋อยสุดยอดเลย เนี่ย
ตากค่ะ
ตาก อาจารย์มาจากไหน
มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
เวียงสาค่ะสุราษฎร์
เวียงสะ
เวียงสาสุราษฎร์ค่ะ
เวียงสะ
เชียงใหม่อมก๋อยค่ะ
เชียงใหม่อมก๋อย
ตากค่ะ
ตากโอเค ทั้งหมดนี่ไม่เคยทำนามาก่อนเลย ดีแล้วมาเรียนที่นี่ นอกจากเรียนวิชาชีพอย่างอื่นแล้วเรา เรียนรู้วิถีชีวิต ที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศไทยคือชาวนาทั้งหลาย เราจะได้รู้คุณค่าของ ข้าว ซึ่ง เราบริโภคอยู่ทุกวัน มาจากการทำงานหนักของพี่น้องชาวนาของเรา อ่า ใช้ได้ เวลาทานข้าวเองก็จะได้รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ว่านี่เป็นผลงานจากฝีมือของเราเอง นี่หมดหมดแปลงนี่ก็ดำหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ครบพื้นที่แล้วไอ้โน่นตั้งท้องแล้วใช่ไหมข้าวเรานะใช่ป่ะอาจารย์
ครับช่วงกำลังแตกกอพอดีครับช่วงนี้
เริ่มแตกกอพอดี
ครับผม
อาจารย์ต้องวางแผนนะเพราะเรามีที่อีกห้าสิบไร่ที่เราเช่าอยู่ข้างนอกที่ผมอยากจะทำนานะ อาจารย์พร้อมเมื่อไหร่กับลูกศิษย์ก็เราก็จะไปลงมือกัน
ครับผม
ขอบคุณมากอาจารย์
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เธอเรียนปีอะไร
ปีสามค่ะ
ปีสามวิชาอะไร
เรียนสาขาการท่องเที่ยวค่ะ
การท่องเที่ยวโอเค โชคดีลูกสุขภาพดีแข็งแรงทุกคน
ลุงครับ
สู้ๆนะลูกนะ
ลุงครับ
ครับผม
ขอปักไหมครับ
<laughs> เออเธอปักแทนอะลุงเชียร์
เอาได้ครับ
<laughs> อ่าโธ่
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
เดี๋ยววันเกี่ยวข้าวลุงจะมาเชียร์ ดูโปรเซกว่าไง สบายดี
อยู่แล้ว
โอเค ขอบคุณครับ ไปเดินขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ค่ะนิดนึงค่ะลูก
งั้นเราเสียบชาร์จไว้เลยก็ได้ฮะ
ไม่เป็นไร
ไปลิ้นไปลงอาหาร
บอกไปได้
สายสายเก็บเลย
ทางเดิมค่ะลัดสนามไปเลยค่ะ
ลุงครับผมขอไมค์หน่อยครับผมผมเอาชาร์จหน่อยครับเดี๋ยวผมใช้ไมค์ไอ้หัวกล้องของ
โอเคโอเค
ผม จะได้เสียงเด็กๆไปด้วยครับ
เดี๋ยวซีนต่อไปจะเป็นในใน ที่ถ่ายภาพ
เอออาจารย์ทำไมแปลงนี้ไม่มีน้ำเลยล่ะ ฮะ